เรื่อง นักชกเจ้าปฐพี โดยเฉลิมก้อนแก้ว ข้าจะประกาศศักดาของความเป็นมวยไทยให้ก้องไปทั้งโลกว่าข้าคือต้นตำรับอย่างแท้จริง ฤดูทำนามันเป็นภาพอันจำเจที่ไอ้ลอยเห็นเป็นประจำของทุกปี ดำนาเกี่ยว นวด บางครั้งไอ้ลอยก็ช่วยพ่อบ้างแต่ทว่าเขาก็ยังเห็นเป็นเด็กอยู่ดี หุ่นฟางกับต้นกล้วยคือของเล่นอันโปรดปรานของไอ้ลอย พอจบป สี่ ก็เข้าไปเป็นเด็กวัดนี่แหละคือจุดผลันของชีวิตมัน ด้วยเป็นคนที่ไม่ยอมใครเมื่อเข้ามาเป็นเด็กวัดจึงมีเรื่องชกต่อยกับพวกเด็กวัดด้วยกัน อัดมันเลยพวกเราเลือดนักสู้ฉายแววออกมาให้ทุกคนได้ประจักษ์เข้ามาเลยคิดจะลุมกูเหรอ ไอ้พวกเด็กวัดตีกันอีกแล้วโอ้ย บังเอิญวันนั้นทิดโผนเจ้าของค่ายมวยมาพบเข้าเชิงมวยสุดยอดเลยฮะเก่งจริงแล้ววิ่งหนีทำไมวะไอ้พวกหมาหมูไอ้เด็กคนนี้ต้องมีดีอย่างแน่นอนอืมน่าสนใจ ดังนั้นเอ็งไปอยู่กับข้าเถอะวะไอ้หนูเอ็งน่ะอยู่ผิดที่แล้วข้าทำนายเอาไว้ได้เลยว่าเอ็งจะต้องเป็นนักมวยไทยที่เก่งที่สุดในอนาคต สี่เดือนแล้วสินะที่ไอ้ลอยได้เข้ามาอยู่ในค่ายมวยของทิดโผนมันตั้งใจฝึกแม่ไม้มวยไทยทุกกระบวนท่า โดนเขาต้องโถมสุดแรงอย่างนั้นแหละดีมากจงมีสมาธิ อาทิตย์หน้าเขาจะมีงานฉลองกำแพงของวัดดอนแจ้งน้าคิดว่าเอ็งควรจะไปชกมวยที่นั่นลองกับของจริงดูบ้างรุ่นเอ็งน่ะมีเยอะจริงเหรอนะ วัดดอนแจ้ง ดาวลอยต่อยขวาเต็มปลายคางจนไอ้ขวัญศิษย์พ่อเสือมีอาการเป๋อย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่เรื่องยากกับการที่ไอ้ลอยจะน็อกคู่ต่อสู้บนผืนผ้าใบ ดีมากไอ้ลอยชนะแล้วโว้ย ชัยชนะครั้งแรกยิ่งทำให้ไอ้ลอยมุมานะฝึกเชิงมวยอย่างตั้งใจ ยี่สิบปีผ่านไป ดีมาก จนบัดนี้ชื่อเสียงของมันเริ่มกระฉ่อนไปทั่วภูธรและนับวันยิ่งหาคู่ชกยากขึ้นเรื่อยๆและทุกครั้งที่มันชกคู่ต่อสู้เป็นต้องถูกมันน็อกทุกราย ไอ้ลอยมันมีพรสวรรค์อย่างมากแม้แต่ครูโผนเองก็ยังแปลกใจกับลีลาเชิงมวยของมันนักนับวันฝีมือของเองยิ่งน่ากลัวเหลือเกิน จนบัดนี้ดาวลอยสอสนั่นเมืองก็ถูกกล่าวขานไปทั่ว เฮ้ เฮ้ เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไปกรุงเทพเราจะต้องเป็นนักมวยไทยที่ยิ่งใหญ่ให้ได้